สวัสดีครับ วันนี้มาดู Receiver ตัว Onkyo นะครับ ตัว เอช ที อาร์ สามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้บอกว่าไม่มีเสียง เสียบปลั๊ก
อาการเขาบอกว่าอะไร
เสียบปลั๊ก เปิดเครื่อง เปิดเครื่องติดแล้ว volume ปกติ รีเลย์ดังปกติ กดฟังก์ชันดู มี กดใช้ได้ เช็คโค้ด เช็คโค้ดก่อนนะครับ เออเช็คโค้ดก็ ปุ่มไม่ค่อยได้ใช้ เช็คโค้ดก็ประมาณนี้ ไม่มีเสียง บอร์ด บอร์ดเสียนะครับ แบบนี้เนี่ยบอร์ดเสีย เดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนบอร์ด บอร์ดสั่งมาแล้วครับ บอร์ดเป็น บอร์ด บอร์ดจะเป็นบอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ถ้าไม่ตรงรุ่น connector จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นการ นี่ก็จะเป็นการถอดบอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ของตัวเดิมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาดูนะครับ เวลาเช็คโค้ดก็มีปุ่ม Display กับปุ่มปุ่ม Standby นะครับ กด Display ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม Standby ตัวเลขหน้าเครื่องก็จะขึ้นเป็นตัวเลขมีตัวเลขนะครับ เป็นโค้ด แล้วก็กดปุ่ม มันจะมีตัวลบมาครับ ปุ่มหน้าเครื่องจะมีลบ ก็กดปุ่มลบหรือปุ่มบวก ย้ำไปเรื่อยๆนะครับ โค้ดจะวนไปนะครับ เป็นพวกตัว D ตัว M นะครับ ก็จะเป็นโค้ดถ้ามีเครื่องหมายคำถาม ก็จะแสดงให้เห็นว่าบอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ ภาคไหนเสียนะครับ ถ้าเป็นตัว D ก็เป็นภาคเสียง ถ้าเป็นตัว V ก็เป็นภาพนะครับนี่ครับ เป็นบอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ บอร์ดใหม่นี่ที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับผม ก็ขอบคุณ ลองดูนะครับที่เพื่อนๆลองเช็คเครื่องดูนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรามาลองเทสดูนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็บอร์ดเสียนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม